หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจากจีน ลาว เมียนมา และก็ไทย ได้สนธิกำลังเพื่อเริ่มต้นการลาดตระเวนร่วมกันในแม่น้ำโขงครั้งที่ 131 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ รายงานได้ระบุว่าเรือที่เข้าร่วมปฏิบัติการการลาดตระเวนครั้งนี้มีจำนวน 6 ลำ ได้แล่นออกจากท่าเรือ 4 แห่งในจีน ลาว และก็เมียนมา การลาดตระเวนครั้งนี้มุ่งเน้นการปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดน เพื่อรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงตามแนวชายแดน แม่น้ำโขง โดยมีกำหนดสืบสวนคดี ยึดยาเสพติด ร่วมสำรวจและประชาสัมพันธ์การต่อต้านยาเสพติด ขณะเดียวกันครับ ก็มีกำหนดจัดการประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลที่อำเภอเชียงแสนของไทย เพื่อวิเคราะห์และก็ประเมินสถานการณ์ความมั่นคงในลุ่มแม่น้ำโขง รวมถึงการหารือเกี่ยวกับประเด็นความร่วมมือสำคัญต่างๆ ทางนี้ครับแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำหลานซางในจีนถือเป็นทางน้ำสำคัญต่อการขนส่งข้ามพรมแดน โดยจีนและลาวเมียนมารวมถึงไทย จัดการลาดตระเวนร่วมกันในแม่น้ำแห่งนี้ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2011 ที่ผ่านมาครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว